คนวันอาทิตย์นะครับ เขามีชีวิตอยู่เพื่อคนที่เขารักครับ เขามักจะทำโน่นทำนี่ให้กับคนที่เขารัก ไม่ว่าคนคนนั้นนะครับ จะเป็นคนในครอบครัว เป็นแฟน เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้รักแล้วนะครับ เขาจะรักแบบฝังใจนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่โอบอ้อมอารี ไม่ลืมคุณคน ไม่ลืมคนนะครับ ยกเว้นคนที่ทำร้ายเขา คนที่ทำให้เขาเกลียด ใครที่ทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์เกลียดนะครับ บอกเลยนะว่า ต่อให้คุณน่ะ มันนอนดิ้นตายตรงหน้าเขา เขาก็ไม่สน แม้แต่กระทั่งคนในสายเลือดเอง ถ้าทำไม่ดีกับเขา เขาก็คือจะเกลียดแบบไม่ให้อภัยอะนะครับ ถ้าไม่ดีด้วยนะ คือคนวันอาทิตย์จะเป็นแบบนี้ เป็นคนที่ใจแข็ง ถามว่าใจร้ายไหม คนวันอาทิตย์ไม่ใช่คนใจร้ายครับ แต่เขารู้ว่าเขาควรดีกับใคร ควรร้ายกับใครนะ แล้วคนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ได้รักแล้วคือรักฝังจิตฝังใจนะ เมื่อได้รักแล้วคือเต็มที่กับความรัก ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่นะฮะ ฉะนั้นใครที่มีเพื่อน มีแฟน มีคนในครอบครัวที่เกิดในวันอาทิตย์ อย่าหักหลัง อย่าทำให้เขารู้สึกไม่ดี อย่าทำให้เขาเสียใจ เพราะคนแบบนี้นะฮะ ขึ้นแล้วลงยาก ขึ้นแล้วลงยาก อย่าให้โกรธนะครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้าถามว่าเขาเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นไหม เขาปล่อยวางได้ครับ เพราะเขาเป็นคนที่ใจดีพอสมควร วันอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนบิดานะฮะ เปรียบเสมือนบิดา บิดาก็คือการที่เป็นผู้นำปกป้องลูก ปกป้องคนนะครับ และก็เป็นที่สุด เข้าใจไหม ถ้าเป็นต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่คอยปกปักรักษาคนอื่น ให้ร่มเงาคนอื่น ถึงแม้ตัวเองจะเจ็บ จะป่วย จะเหนื่อย จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ วันอาทิตย์ไม่เคยงอแง จะงอแงได้เฉพาะกับคนที่เขาไว้ใจเท่านั้น เพราะว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย เขาไม่ค่อยไว้ใจใคร เมื่อไหร่ที่เขางอแงกับใครนั่นคือคุณเป็น safe zone สำหรับเขาครับ และคุณจงรักษาคนที่เกิดในวันนี้ให้ดีนะครับ